คุณหมอเขาก็ตั้งคำถามตอนที่ทำ Open House นะครับทุกครั้งเนี่ยคุยกับคุณหมอคุณก็ไม่ต่างกับมุสตาฟาเนี่ยคุณหมอก็คล้ายๆกับมุสตาฟาที่เขามีคำถามที่เป็น philosophy ถามพวกเราตลอดในฐานะที่เราเป็น educator นะครับว่า study train learn หรือ educate เนี่ยมันต่างกันยังไง ผมคิดว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยแม้กระทั่งพวกเราเองเนี่ยถ้าไม่ได้ลึกซึ้งอะไรมากเนี่ย เราก็จะไม่เข้าใจว่าไอ้พวกนี้มันต่างกันยังไงแล้วไอ้เทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยมันกระทบอะไรกับตัวเรา ถูกไหมครับ คือตอนเด็กๆเนี่ยพ่อแม่ก็บอกว่า ให้ study hard ถูกไหมครับคือหมายถึงว่าเราอยู่ในโรงเรียนเนี่ยเราก็คือไปเรียนหนังสือถูกไหมครับคำว่าเรียนหนังสือก็คือคำว่า study นั่นแหละ ทีนี้เนี่ย พอดีตอนที่คุยกันเนี่ยผมก็อยากจะจัดเรียงความคิดให้ทุกคนเห็นว่า พอเราเข้าใจความหมายอะไรที่แท้จริงของมันเนี่ยมันทำให้พฤติกรรมเราเนี่ยหรือวิธีการหรือ strategy ของเรามันเปลี่ยนไป อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งว่าทำไมเวลานิวตันทำอะไรเนี่ยมันถึง ground breaking มากๆคือมันเปลี่ยน landscape เลยของการศึกษา อย่างแรกเนี่ยคุณหมอบอกว่าการเรียนคือการ input อะไรเข้าไปในสมองที่เราไม่รู้ครับเช่นสมมุติว่า เราไม่เคยรู้จักเกี่ยวกับ biology เราก็อ่านหนังสือ biology เราก็รู้เกี่ยวกับ biology นี่เขาเรียกว่า input based คือเราก็ต้องสนใจตั้งใจใส่ใจเข้าใจมัน ถูกไหมครับมันเป็น ingredient ของคนที่อยากจะเรียนในรุ่นพ่อรุ่นแม่เราที่ information เนี่ยมันเป็น scarcity เนี่ยหาข้อมูลตอนเด็กๆเนี่ยผมต้องไปอยู่ในห้องสมุดตลอดถึงจะอ่านหนังสือได้ ผมจำได้ตั้งแต่ประถมเนี่ยผมก็ชอบอยู่ห้องสมุดชอบอ่านหนังสือ แต่ว่ามันไม่เหมือนตอนนี้ที่ information มันเข้ามาหาเราตลอดเวลา ปัจจุบันเนี่ย สิงคโปร์ก็เลยบอกเขาก็เลยประกาศเป็น national policy เลยบอกว่า study less you ไม่ต้องอยู่โรงเรียนแล้ว study หรอกเพราะว่า you สามารถทำได้ด้วยตัวเอง แค่ you มีความสามารถพื้นฐานที่ดีพอ you ก็สามารถ study ได้การ study เนี่ยหัวใจสำคัญก็คือต้องมีครูที่เก่งๆสอนเรา โรงเรียนเราเนี่ยใช้ครูที่จบ อันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่เราเรียนรู้จากสิงคโปร์คือครูต้องเก่ง ไม่งั้นเนี่ยเวลาสอนเด็กแล้วเนี่ยเด็ก input อะไรเข้าไปเนี่ยเสียเวลา มันต่างกับการที่ไปเรียนจาก Google ตรงที่ว่าถ้าครูเก่งเนี่ยเขาจะมีศิลปะในการทำให้ input เนี่ยมันเฉียบคมมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ย อันที่สองก็คือ train train แปลว่าการฝึกทำ ถูกไหมครับ การฝึกทำก็คือในโลกสมัยใหม่ก็คือพวก competency พวก skill พวกทักษะต่างๆเนี่ยคือสมมุติว่าเราพิมพ์ดีดไม่เป็นเราฝึกพิมพ์ดีดเราก็สามารถทำพิมพ์ดีดเป็น ผลลัพธ์ของมันก็คือทำได้ชำนาญถูกไหมครับ ด้านหนึ่งในนิวตันเนี่ยก็คือเราบอกว่า ยิ่งเรามีเครื่องมือคือเรา train ให้เด็กเนี่ยมี specialization เร็วเท่าไหร่เนี่ย เด็กยิ่งสามารถที่จะทำอะไรที่ output base ได้เร็วเท่านั้น ทีนี้เนี่ยในกระบวนการนี้เนี่ยเราเรียกขบวนการตรงนี้ว่า know คือรู้ แต่รู้แล้วไปทำอะไรเนี่ยอาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ทีนี้เนี่ยไอ้ขบวนการจัดการเรียนในรูปแบบของโรงเรียนแบบเดิมๆเนี่ย มัน center around study กับ training มันก็เลยแยกออกมาเป็นสายวิชาการสายสามัญเรียนอย่างเดียว กับสายที่ทำอย่างเดียวอย่าง vocational ใช่ไหมครับ คือสายวิชาชีพไปเลย ทีนี้เราคิดว่าการเรียนมันไม่ได้แบ่งแบบนั้น คือการเรียนมันยังมีอีกแบบหนึ่งที่เราเรียกว่า learn learn เนี่ย คือการเรียนทางสังคม การเรียนทางสังคมหมายถึงว่า เราต้องมีครู เราถึงจะเรียนรู้ได้ มันเป็นกระบวนการที่เราต้องมี การมีอยู่ของโรงเรียนเนี่ยไม่ได้เพื่อ ไปมีแล้วก็สอนความรู้ให้กับเด็ก แต่เพื่อเป็นกระบวนการทางสังคมที่ให้เด็กเรียนรู้ทั้งวิชาการฝึกฝนตัวเอง แล้วก็มีเพื่อนมีครู เพื่อให้เด็กเนี่ยได้รับ feedback ที่จำเป็น ขบวนการ learning ถึงเป็นกระบวนการเป็น social process เป็นกระบวนการทางสังคม ซึ่งตรงนี้เนี่ย ทุกคนฟังดีๆนะครับ อันดับแรกเนี่ยที่ทำให้นิวตันเนี่ยแตกต่างจากโรงเรียนทั่วไปเนี่ยนอกจากเรามีครูดีมากๆแล้วนะครับใน study เนี่ย หรือมีโครงสร้างการทำ curriculum ให้เด็กสามารถทำ output หรือ practice ได้ดีเนี่ย โรงเรียนเรามีระบบ supervision system เป็นระบบที่ในโลกเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าในการศึกษาเนี่ยเป็นระบบที่ดีที่สุด เป็น learning process ที่ดีที่สุด คือขบวนการที่มีใครมา feedback เรา แล้วขบวนการนี้เนี่ยเป็นหัวใจของการศึกษานะครับ ทีนี้คุณหมอก็ define ว่า learning เนี่ย outcome ของ learning คืออะไร ถ้า outcome ของ study คือ know นะครับ คือรู้ outcome ของ study คือมี new behavior เขามีพฤติกรรมใหม่ เวลาเราเรียนรู้อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราจะมีพฤติกรรมใหม่ คือเวลาเราคุยกับเด็กๆเนี่ยคุณพ่อเด็กๆเขาก็จะต้องเขาก็ชอบบอกเราบอกว่า คุณพ่อคุณแม่เนี่ยชอบบอกให้ทำแบบนู้นทำแบบนี้ให้มีพฤติกรรมใหม่ๆ แบบให้ตั้งใจเรียน แต่ทำไมพวกผู้ใหญ่บอกให้เราเปลี่ยนแต่ผู้ใหญ่ไม่ค่อยชอบเปลี่ยน ผู้ใหญ่นี่เปลี่ยนช้าที่สุดนะครับ เพราะยิ่งแก่ยิ่งไม่ค่อยเปลี่ยนถูกไหมครับ ยิ่งเด็กยิ่งเปลี่ยนง่าย เพราะเนี่ยทำไมถึงต้องเรียนในวัยเด็กเนี่ยเรียนอย่าง learn ในวัยเด็กเนี่ย เพราะตอนเราเป็นเด็กอะสมองมัน flexible มาก ๆ ที่จะเปลี่ยน แต่ทุกคนอย่าลืมนะครับ นี่คือ key ในการอยู่รอดของมนุษย์คือ ต่อไปนี้ไปเนี่ยมนุษย์ต้องเปลี่ยนทั้งชีวิต เพราะฉะนั้นมันถึงเรียกว่า lifelong learning เพราะว่ามันไม่ได้เรียกว่า lifelong studying มันไม่ได้เรียกว่า lifelong training ถูกไหมครับ มันเรียกว่า lifelong learning เพราะว่าขบวนการทางสังคมที่เราต้อง learning ปรับตัว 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 แล้วมีพฤติกรรมใหม่ มีอะไรใหม่ ๆ อยู่ในชีวิตเนี่ย มันคือขบวนการที่สำคัญที่สุด และนิวตัน successfully มัน prove มากๆว่าระบบ supervision เนี่ย มันช่วยให้เด็กนอกจากมีความสามารถทางวิชาการเยี่ยมยอดแล้วเนี่ยยังมี พฤติกรรมแล้วก็ มี behavior ที่เปลี่ยนไปในทางที่ดี คือ อันสุดท้ายเนี่ยก็คือคำว่า education ซึ่งหลายคนใช้แต่อาจจะไม่เข้าใจนะครับ education แปลว่าอะไร education แปลว่า grow แปลว่าเติบโตขึ้น คือ education แปลว่าดึง รู้จักตัวเองใน รู้จักตัวเองที่ตัวเองไม่รู้จักนะครับ เป็นในตัวที่เราเป็นที่เรายังไม่เคยรู้จัก คือเป็น better version of yourself เป็น version ที่เรายังไม่เคยเห็นตัวเรา คือถ้าตอนผมเด็กเป็นเด็กประถมเนี่ยแล้วอาจารย์ผมอยู่ที่ โรงเรียนนะครับก็บอกว่า you ไม่มีอนาคตหรอก you เป็นเด็กดื้อ คือ มันไม่ได้ดึงศักยภาพอะไรออกมา เราเห็นแล้วว่าเด็กคนนี้เป็นคนที่มีพลังเยอะดื้ออะไรเงี้ย คือผมไปเจออีกทีนึงตอนผมได้ทุนรัฐบาลญี่ปุ่นทุกคนตกใจหมดนะ คือผมว่ามนุษย์เนี่ยมันมีจุดเปลี่ยนอย่างจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดคือ สำหรับตัวผมก็คือผม Learn ในการที่ไปอยู่ในสังคมที่ดีกว่า ตอนผมมาอยู่ที่เตรียมอุดมเนี่ยต้องขอบคุณโรงเรียนเตรียมอุดมคือเตรียมอุดมเนี่ยในยุคนั้นเนี่ยโรงเรียนเตรียมอุดมเป็น ที่เดียวที่เราสามารถไปได้แล้วมีเพื่อนที่ดีกว่าได้แล้วนะเรามีหลายที่ที่เราสามารถไปได้แล้วนิวตันก็เป็นหนึ่งทางเลือก เลยเนี่ยการเติบโตเนี่ยมันก็เป็นหัวใจใหญ่มากๆของมนุษย์ เพราะมนุษย์ที่เติบโตมากกว่าคือมีระดับของ consciousness ที่สูงกว่าเนี่ย คนนั้นอย่างมุสตาฟาอายุ19 ปีเขาคิดเรื่องจะเปลี่ยนโลกแล้ว คือคนกลุ่มนี้เนี่ยเป็นคนกลุ่มที่ผมคิดว่าต้องได้รับการศึกษามา ไม่ได้อยู่ในระบบโรงเรียนก็สามารถได้รับการศึกษาได้นะครับ คือตรงนี้ถึงเป็นจุดสำคัญมากว่า lifelong learning เราต้องโฟกัสเรื่องตรงนี้ แล้วเดี๋ยวผมจะอธิบาย supervision system อีกนิดหนึ่งนะครับ ทีนี้คุณหมอก็บอกว่า ในทฤษฎีของเคนวิลเบอร์ถ้าทุกคนเคย เขาเรียกว่าเคยอ่านเคนวิลเบอร์เนี่ยเคนวิลเบอร์บอกว่า ทุกอย่างมันเริ่มต้นที่ individual พอมันเขาเรียกว่ามันมี collaboration หรือมันมีมากกว่าหนึ่งคนเนี่ย มันเกิดสิ่งที่เรียกว่า collective collective ก็เกิด organization ขึ้น ผมยกตัวอย่างพลังมันนะครับ สมมติว่ามีนักเคลื่อนไหวเนี่ย500 คนนะครับ ทุกคนทำการเคลื่อนไหวแบบเก็บขยะอะไรเงี้ย กับ 50 คนรวมกันเป็น organization นะครับ แล้วบอกว่าอยากจะรณรงค์เรื่องหนึ่งเนี่ย คน 50 คนเนี่ย มนุษย์ 50 คนทำงานร่วมกันเนี่ย มีพลังมากกว่าคน 500 คน individually นิวตันก็เหมือนกันการศึกษาก็เหมือนกัน เราจินตนาการคนไทยเนี่ย มีคนเป็นล้านคนที่พูดเรื่องการศึกษาบ่นเรื่องการศึกษา เครียดเรื่องการศึกษา ไม่ชอบเรื่องการศึกษา วิจารณ์การศึกษา แต่มีใครที่เป็นคนดีร่วมมือกัน แล้วก็ทำอะไรเกิดขึ้นให้มันเกิดขึ้นสักอย่างหนึ่งที่ทำให้โลกใบนี้มันดีขึ้น เวลามนุษย์รวมกันมี purpose ร่วมกันเอาคนเก่งมารวมกันเนี่ยพลังมันมหาศาลมากๆ อย่างมุสตาฟา DeepMind เนี่ยก็มีคนแค่ไม่กี่คนนะครับ เอาคนเก่งแค่ไม่กี่คนมารวมกันเนี่ยพลังมันมหาศาลมาก นิวตันเนี่ยถ้าไม่มีคุณหมอก็ทำไม่ได้ ไม่มีหมอตีก็ทำไม่ได้ สายหมอถ้าไม่มีหมอหมอโอก็ไม่เกิด มันเกิดจากการที่เรารวมมือกัน ไอ้เนี่ย collective หรือ collaboration เนี่ยมันถึงเป็น stage 2ที่มนุษย์เนี่ยต้องเรียนรู้ ไอ้เนี่ยที่โรงเรียน THE NEWTON SIXTH FORM เนี่ย เราให้เด็กร่วมมือกัน ไม่ได้แข่งกันนะครับ มันเป็น philosophy ที่ ground breaking มาก ๆ อันต่อมาก็คือ พอร่วมมือกันแล้วเนี่ย มันต้องเกิด development คือมันต้องดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้น เกิด progress ขึ้น อันนี้ก็คือเกิด higher level เกิดการพัฒนาขึ้น มันถึงเป็น 3 ระดับ คือจาก individual group รวมกัน เป็น organization แล้วถึงพัฒนาขึ้น all at once นี่คือทฤษฎีของ Ken Wilber ที่มันสั่นโลกในยุคก่อนหน้านี้นะครับ